ตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อนะครับ ตอนแรกเราเหมือนจะหนานะสักพักมันจะเซ็ตผิวนะครับ เป็นเนื้อผิวเราเลยนะครับในเคาน์เตอร์ 1,150 นะครับนาทีทองรอบนี้เหลือ 450 บาทครับ
ไงครับ
ครับตรงนี้เลยนาทีถูกนาทีทองครับ
เออ รู้สึกยังไงเมื่อ ซูมไปก่อนรู้สึกยังไงเมื่อเต้นขึ้นบันไดเลื่อนแบบนี้
ผมรู้สึกเวียนหัวแล้วคลื่นไส้
ขึ้นไส้
ผมไม่เคยไม่มองบันไดเลื่อนเลย แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ผมพยายามมองขึ้นมาข้างบน และผมกลัวมันจะหนีบตีนผม
เอาละครับสินค้าสวัสดิการครับสูตรนาทีทองรอบนี้ปัดแป้ง 700เหลือ100 บาทนะครับแป้งฝุ่นฮาโลเจนเทคนิค
ถ้ามันหนีบตีนผมขาดเหมือนในคลิ ปของ บันไดเลื่อนเมืองจีนผมคงจะกลัวมาก